เออถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่เก้า
โอ้ครับงวดที่เก้า
เออเอองวดแปดมันก็หกสิบสองเอ้ยหกกันหกเก้าสองเด้งวดงวดงวดที่แปด
ครับปู่
เออ
กล่าวนมัสการครับปู่
เออจะเรื่องพานหรือว่า
อืมครับโอ้อันครับตอนนี้ปู่ดังมากเลยครับปู่ในตอนนี้ในช่องครับปู่
เออ เออ
ครับแล้วแล้วก็ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเนี่ยทางช่องนี้รอรอปู่กันเยอะมากเลยครับงวดนี้
เออรอเยอะเลยเขารอ
ครับ
เขาลองจากปากปู่ว่ามันจะมันจะออกตัวไหนอะไรตัวไหน
ครับปู่
เออก็จะฟันตรงให้เม็ดเดียวนั่นละ
ครับครับปู่
เลขล่างอาจจะติดคู่ไปนำเด้อฝากฝังไว้ด้วยสองสองคู่
โอ้ครับปู่
ไอ้เจ๊ เฮ้ย อำเภอไหนก่อนซีโซก็มา บ่แม่นที่วัดชื่อข้างล่างขึ้นบนใจหนีใจสินก็เบิดกัน เออไม่ใช่ว่าสมุทรปราการนะท่านอีกนึง
โอ้ครับปู่
เออดีจริงบักหลาย
ครับ
เบิดเลยบนมีเหลือใจหนีใจสิน้
โอ ครับ
โอ้ย ว่าจะขอเบอร์โทรปูว่าจะโทรมาขอบคุณปูแม่ขาวก็ให้
ครับ
เออยาวต่อตะนี่กับบุญไว้แล้ว
อืม ครับปู่
ผมจะเขียนไปเพราะเห็นภาพแต่ต้องเห็นภาพนั่นละ
ครับปู่
ไม่ที่ว่า เออลูกกูขอแสดงความดีใจน้ำเด้อลูกหลานใจหนีใจกินเขาหรอก
ครับ
ป้าดีหลายใจคนน้องอีหลาเนาะ
อ๋อครับ
กับถึงตรงเด้อลูกหลานไอ้สองจีบสองโตเรามาจีบสองโตนั่น
ครับปู่
แล้วว่าเราติดตามหลายสำนักหลายอาจารย์
ครับ
บอกไม่จือจักเทียว่าทำลูก
อืมครับปู่
เออพอเข้ามาดูมาเข้ามาดูช่องเอฟมินนี่
ครับ
ดูครั้งเดียวใช้หนี้จนหมดเลยเขาว่า
โอ้ครับผมโอ้ดีใจด้วยนะครับผม
เออแต่แดงโอ้ยพอเกิดจะได้บุญพลานี่สงน้ำเอ็ดมินก็จะได้
อืมครับ ครับปู่
เพราะว่าเอ็ดมินนี่เป็นสะพานบุญเนาะ
ครับสาธุครับปู่ครับ
โอ้ยดีใจขนาดเลยพอดีใจ
อืมครับ
พอได้บอกว่าห้ามห้ามโอนเงินผ่านทางแม่ชีเด้อเลิกก่อน
อ๋อครับปู่
เออให้มันได้เยอะค่อยโอนเข้ามาพอบางที
ครับปู่ครับ
นี่ไม่รับปัจจัยพอยังบอกประจำอยู่ไม่รับปัจจัยของญาติโยม
ครับ
เออบางคนก็ถูกห้าร้อยบางคนก็ถูกสองร้อย ไปใช้หนี้ใช้สินเขามันจะเหลือเท่าไหร่ล่ะไหนจะมาเออออกไหนจะมาช่วยทำบุญให้ปู่ปู่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องการ
อืม อืมครับปู่
อืม หลวงปู่ไม่ได้ผมมันก็พอมีใช้อยู่นายกวัดก็มีอยู่เงินกองไอ้เงินกองกลางของวัดอ่ะ
ครับ ครับปู่ ครับ
เออแสดงความดีใจน้ำเด้อลูกหลานเด้อวันนี้ก็ยังบ่ทันได้หรอก
ครับ
แต่ว่าที่เกินเกินไปอีกประมาณสัก อีกอีกสิบกว่าวันจะไม่ได้ก่อน
ครับปู่ประมาณสิบกว่าวันครับ
อืมเอาวันที่เท่าไหร่ดีเนาะ
อืมครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดครับปู่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสี่
ครับปู่
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปล่อยตัวเด็ด
โอ
ปล่อยตัวจ้ริงเลยวันที่ยี่สิบห้าปล่อยปล่อยตัวที่เด็กๆเลย
อืมครับปู่
เออเพราะว่าผีเขาได้ ได้รับปากกับปู่แล้วว่า อีกสามสี่ห้าวัน มันบอกนะ
อ๋อ ครับปู่
เอออีกสามสามสี่ห้าวันเนี่ย
ครับ
มันจะปล่อยตัวเด็กๆออกให้
อืมครับ
แค่ เลขสามตัวก็ แถวนึง
ครับ
สองตัวล่างสองแถว
ครับปู่
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเลขอะไรนะคอยติดตามปู่ไป
ครับครับปู่
เออเอาเอาคำที่ผีมันบอกนะ
ครับ
มันบอกมายังไง เราก็เอาไปตามที่มันบอก
ครับ
อืม
อืมก็คือว่าปู่เนี่ยจะจัดงานบวงสรวงใช่ไหมครับ
นั่นแหละ ไม่ เราจะบวงสรวงสวด สวดยัดให้มันมีความแข็งแกร่ง
ครับปู่
เออ
อืม
ร่างก็เป็นร่างบนก็เป็นบนรู้ที่ว่ามันมันเราจะสวดยัดได้
ครับ
ไม่รู้ว่า จะได้สักกี่บรรทัด
ครับปู่
เออถึงจิตวิญญาณถึงจะสามารถแข็งแกร่งได้
ครับ
เออวันนั้นอ่ะปู่จะลองสวดสวดแล้วอีกประมาณ วันนึงอ่ะ
ครับ
ถึงจะนั่งเอา
อืมครับ
เออนั่งเอาแต่ที่เกินๆออกไปก็อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งทิ้ง
ครับปู่
เออที่บอกไปมันไม่แน่เห็นหมดคราวที่แล้วมันมัน มีเลขเนี่ยมัน <clears throat> มันตะแคงข้าง
ครับ
ปรากฏออกมา หกเก้าสองจริงๆ
อืมครับปู่
เอองวดนั้นน่ะ
ครับก็คือว่ามี เอฟ ซี นี่โทรมาถามว่าอันงวดที่ผ่านมาเนี่ยของปู่ถูกไหมผมก็เลยว่าถูกครับทีนี้ เอฟ ซี นะบอกซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วหกเก้าสองสามตัวเลยปู่
เออนั่นแหละ
ผมว่า เอฟ ซี ท่านนั้นนี่ต้องได้โชคลาภเยอะแน่เลยในงวดที่ผ่านมา
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แต่ลูกอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปหวังน้ำน้ำข้างหน้าเด้อปล่อยไว้ก่อน
ครับปู่
เอออย่าเพิ่งไปเออถูกหวยกับหลวงปู่แล้วทำไมไม่โอนเงินโอนทองไปห้ามเลย
ครับปู่
เออเจ้าพระคุณเอ้ยข้อนี้ยก ยกเว้นเนี่ยไกลที่สุดเลย
ครับ
เออยกเว้น
อืม
ห้ามห้ามโอนเงินเข้ามา
ครับปู่
อืม เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวนี้จิตของพ่อเนี่ยรู้สึกจะดีขึ้นมาเทเลนิดเทเลนิดนะนะ
ครับปู่
หลังจากที่ไม่รับปัจจัยนี่ไม่บายเงินเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าเลขอย่างก็ก็เข้าอยู่เข้าตลอดอยู่
ครับปู่อืมครับ
งวดนี้ก็งวดนี้ก็เป็นงวดที่เก้า
ครับปู่ อืมแต่ว่าอันแอดมินนี่รู้สึกว่าเลขที่ปู่ให้มาเกินเกินมาเนี่ยเหมือนมันจะถูกแล้วนะปู่งวดนี้
อืม เออหลวงพ่อก็คิดได้อยู่นะ
<laughs> ครับ ครับรู้สึก
ฝัน เออเอ็ดมิน
<laughs> ครับ
ฝันว่าเขาเอา เอาเนื้อหมูมาให้นะ
อ๋อครับปู่
เนื้อหมูทอดมาอย่างดีเลยก็มามาใส่เอ่อใส่ใส่ถาดใส่อะไรยกมาจะเออจะเสวยนี่แหละ
อ๋อครับปู่
แต่ว่าก็ เพียงจะรับถาดถาดข้าวอะรับรับรับกับมืออยู่
ครับ
แต่แต่ยังไม่ได้กินนะ
ครับปู่
เออได้รับอยู่ปรากฏว่าเนื้อหมูที่เขาทอดอ่ะ
ครับ
หรือมันจะเกี่ยวเกี่ยวเรื่องกับเลขตัวนี้บ่หรือยังไงเดี๋ยว
อืมครับปู่
เดี๋ยวดูคำผีก่อน
ครับครับปู่
เออตัดสินใจมันมันขึ้นอยู่กับเขาว่ามันจะออกตัวไหน
ครับ
ตัวไหนที่เด่น
อืม
แล้วหลวงปู่จะให้วงกลมไม่เลยตัวไหนเด่นนะ
ครับ
เออรอ
อืม ครับ
อาจโค้งสุดท้ายอาจจะมันก็ไม่แน่
ครับปู่
อืมโค้งสุดท้ายเนี่ย
ครับ
บอกให้ญาติโยมบทใจรอประมาณสักสามสี่วันเด้อ
ครับครับปู่
สามวันสี่วันนี้มันตรงกับวันอะไร วันที่เท่าไหร่
อืมครับยี่ ประมาณยี่สิบห้าครับ
ไม่ เออสามสี่สามสี่วันนี่มันตรงกับวัน
ครับประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยครับปู่วันประมาณ วันนี้
ยี่สี่ยี่ห้าเนาะ
ครับปู่
เออเลขเลขมงคลนี่แหละยี่ห้าเอา
ครับ
วันนั้นแหละ
ครับ
ยี่ห้าเอา วันนั้นแหละ
ครับ ครับ
อืม จะได้เสริมบุญบารมี
ครับ อืมขอขออนุญาตถามปู่หน่อยครับปู่
มัน
อืม
อืม
ผีผีผีตัวไหนครับที่ว่าจะมาบอกมาบอกว่าให้รอปล่อยวันที่ยี่สิบห้านะครับปู่
แม่ลูกอ่อน
อ๋อผีแม่ลูกอ่อน
เออแต่ผีเตออีกคู่อีกคู่หนึ่งยังไม่เห็นเข้า
อืมครับ
เออยังไม่เห็นมาเลยนี่โทรมาอีกแล้วนี่
ครับครับ
ลงท้ายสี่เออลงท้ายเก้าสี่แปดนี่
อืมครับ
อยากจะเงินสงสัยจะเงิน เอฟ ซี จำเบอร์ได้อยู่
ครับ
เอฟ ซี แถวสมุทรปราการ
อ๋อครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ลงท้ายเก้าสี่ ห้า
อืมครับ
นี่ละ
อืมครับ
เออใช่สมุทรปราการ
อืม ครับครับปู่ขอขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ
อืมตามมา
เหตุเหตุเหตุผลที่ว่าจะรอปล่อยหลังบวงสรวงเนี่ยเพื่อที่ว่าจะให้นี่แนวทางมันออกมาดีเป๊ะที่สุดใช่ไหมครับปู่
พ่อก็คิดว่าอย่างนั้นนะลูกซื้อก็ลงทุนก็ไม่เยอะนะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ ที่ว่ารอนี่ไม่ใช่อะไรได้ไม่ใช่เล่นตัว
ครับ
แต่ถ้าเราจะรอเอาเลขที่มันแน่ชัดปันกันสามตัวสองตัวนี่
ครับ ครับปู่
เออมันจะมัน มันจะประหยัดต้นทุนและรายจ่ายของญาติโยม เออ
อืมครับปู่ครับ
นั่นแหละ จะ
อืม
กันเอาเลยที่จะกันกันเราให้มันได้เป๊ะๆนะ
ครับ อ๋อครับปู่ครับ
มันจึงจะไม่ได้ลงทุนเยอะเดี๋ยวบางคนก็มีมีตังค์
ครับ ครับ
เออเดี๋ยวร้อยสองร้อยสามร้อยเออพอจะมีอาวุธสู้ในภายภาคหน้านี่ได้
อืมครับปู่
นี่แหละ แต่สมมติว่ามันให้สามตัวมาตรงอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ได้ลงทุนน้อย
ครับ
เออทั้งต๊ดทั้งเต็ง
อืม ครับ
นี่แหละ
ครับปู่
อืม
อืมครับขออนุญาตถามปู่หน่อยครับที่ว่า
ป๊
ปู่ฝันว่ามีคนเอาหมูทอดมาให้นี่ปู่ได้ฉันไหมปู่
เออ ใส่ถาด ใส่พระถาดกับข้าวมา
ครับ
แต่เลยยื่นมือออกไปรับ
ครับ
รับประถาดข้าวนะก็เลยมาวางไว้ยังยังไม่ได้ฉัน
อ๋อครับ
เออนี่เรื่องของเรื่องมัน
ครับปู่
เนื้อทอดเนื้อทอดจะเป็นไอ้เนื้อหมูเนี่ยแหละ
อ๋อครับ
เออเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่โอ้น่าน่ารับประทาน
ครับปู่ อืม
อืม <laughs> น่ารับประทานอยู่
ครับครับปู่อันแล้วอันเลขตัวนี้ที่ปู่ให้มาตั้งแต่ต่องวดเนี่ยปู่ได้ให้ใครเอาไปเสี่ยงหรือยังครับปู่เลขตัวนี้
ยังเลย
อ๋อครับ
เออยังเลยยังเลย
อืมครับครับครับอืมก็คือว่าเลขอะไรนะครับปู่
เออ อิดมึงอิดมึงให้ปู่สมควรพูดออกไปไหมเนี่ยเขา เขาว่าเขาจะมาขอลงลงช่องไหม ปู่ก็เลยไม่ให้
อ๋อ อ๋อครับผม
เพราะว่าลงช่องเดียวก็พอแล้วโยม
ครับปู่ครับใช่แล้วครับปู่
เออ ปู่บอกเขาไปแล้ววันนี้ สามคนจะขอแล้วปู่ก็เลยบอกไปว่าให้ไม่ได้หรอกเพราะว่าลงช่องเดียวก็ช่องเดียวไปเลย
ครับปู่
ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูก
ครับ
มันก็จะเอาอยู่นี่แหละแต่ว่าสวัยแหละ นี่ มันจะมาขอลงลงเออขอลงสักช่องหน่อย
อืม
นี่ มันจะมาขอลงลงเออขอลงสักช่องหน่อยปู่
อืม <chuckles> ครับ
ก็ก็มีเท่านี้แหละปู่ก็เลยบอกว่าโอ้ยยังไม่ได้หวยเด้อ
อืมครับปู่
ตั้งแต่เออตั้งแต่ก่อนๆทำไมไม่โชว์เข้ามา
ครับใช่ครับปู่
ไม่ต้องละ เออเวลาเลขมันเข้าเนี่ยทำไมถึงอยากโชว์เข้ามา
ครับ
เออแต่พักหลังๆอ่ะทิ้งปู่ไปปู่ก็น้อยใจอยู่เหมือนกัน
ครับปู่
พ่อเลยว่าอย่างนี้
ครับ
อันนี้พูด พูดเรื่องจริง
ครับปู่
เออเวลาหวยมันไม่เข้านี่แทนที่จะโตไม่กำลังใจ ไปสักนี้ก็ยังดีอันนี้ไม่มีเลยเงียบ
ครับปู่
เออพอแปดงวดเก้างวดจะมาเนี่ยเอาละวันนี้
<chuckles> ครับปู่
เอออันนี้ พ่อบอกไปตามตรงๆอย่างนี้แหละเอา
ครับ
บอกตื้อๆไปอย่างนี้แหละจะโกรธก็โกรธ
ครับปู่ ครับครับ
อืมตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เห็นเวลาเลขหวยมันเข้านี่แปดงวดเก้างวด
<chuckles> ครับ
ที่งวดที่เก้านี่ พ่อคิดว่าต่ำแน่ลูก
ครับ
มั่นใจเลย
โอ้ครับงวดที่เก้านี่ปังเลยใช่ไหมครับปู่
คอยดูนะงวดงวดที่เก้านี่นึกว่าต้องเข้าอ่ะ
อืมครับปู่
ไม่สามตัวก็สองตัวล่าง
ครับครับปู่
เดี๋ยวนี้มั่นใจอยู่
ครับครับ
เพราะว่ามีคนเอาของมาถวายโอ้เยอะแยะ
โอ้ ครับปู่
เป็นพวกขนมนมเนยเป็นเป็นข้าวเป็นกระติกข้าวเป็นเนี่ยเขามาถวายให้ในในในนิมิตฝันนะ
อืม อ๋อครับ ครับปู่
คิดว่าต้องมาละ
อืมครับ
มีฝันเมื่อวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่ผ่านมาสามสามวันหรือสองวัน
ครับ
อย่างนี้โยมคนเหนื่อยไปเกี่ยวข้าว
ครับ
แบกมัดข้าวมาให้พ่อว่าเอาลูกปูลูกลูกถวายเม็ดข้าวหรือเอาเอาไปเพาะพันธุ์เอา
อืมครับ
ปู่ไม่ได้ทำนา
อ๋อครับ
เขาแบกเม็ดข้าวมาเลยมัดบักใหญ่เลย
อ๋อครับครับปู่
ลูกปู่ก็รับเอาเออเออเอาก็เอาจะ มันก็ไม่แน่เดี๋ยวจะแช่ไว้จะหว่านตามที่บริเวณวัดนี่แหละปู่เลยว่าอย่างนี้
ครับ ครับปู่
เม็ดข้าวนะเม็ดเม็ดข้าวเราแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ข้าวสารเนอะ
อ๋อครับปู่
นี่แหละ คิดว่าอยู่นั่งอยู่ นั่งพิจารณาอยู่
อืมครับ
ไม่ไม่ล่างกระบวนหลังวันนี้คอยคอยดู
โอ้หรือ ครับหรือว่าเลขปู่ให้มามันจะเข้าแล้วหรือเปล่าครับปู่
ก็ยังว่าที่หรือหรือหรือจะเป็นไอ้ไอ้ไอ้ ตัวชุดนั้นเหรอ
อืมครับ
ชุดที่ให้ไปอ่ะ
ครับปู่ อืมครับแล้วแอดมินก็รู้สึกดีด้วยนะปู่ไม่ใช่เลขศูนย์สามเก้านี้มันจะเข้าแล้วหรือเปล่าปู่
เป็น ก็ยังว่าไงสิ
อืมครับ
เออหลวงปู่ให้ไปมันศูนย์สามเก้าเนาะ
ครับครับ
อืม
แต่ว่าอัน
ตัด สมมติว่าเอ็นมิน
ครับ
สมมติว่าเลยเล่นศูนย์สามเก้าไป ยิงสายตรงไปก่อนที่นี่เราก็ตัด หกศูนย์ก็ได้เนาะ
ครับครับปู่ใช่ครับ
ตัดหกศูนย์
ครับ
ตัดเล่นเออเล่นสองตัวเนี่ยปะ คิดว่าเหรอนะ
ครับปู่ อืม
ปู่ก็นอนดูนอน ปกติพวกผีจะจะจะเข้ามาแทรกนะ
ครับปู่
อันนี้มิดอยู่
ครับ
เดี๋ยวจะรอวัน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 นั้นก่อน เออเราค่อยว่ากันอีกทีนะ
ครับปู่
ก็โทรมาโอ้ยปู่นั่งหรือยังปู่ โทรมาหาแม่ชีแม่ชีโทรมาบอกปู่ ก็เลยบอกแม่ชีไปว่ายังยังไม่ได้นั่งเด้อแต่คร่าวๆไปก่อน
อืมครับปู่
เออคร่าวๆที่บอกบอกงวดแรกๆกัน
ครับครับ อืมเอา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 อย่างนี้ดีกว่าเนาะปู่เนาะถ้าถ้าใครอยากอยากได้เลขอยากได้แนวทางตัวเลขนี้ให้มาดูในช่องอย่างนี้นะครับ
เออนั่นแหละเพราะว่าปู่จะไม่ให้ แม่ชีรับโทรศัพท์แล้วปู่ก็จะปิดโทรศัพท์
ครับ ครับ
ให้ดูช่องอย่างเดียว
ครับปู่
เออเพราะว่าปู่บอกให้ชีบอกผ่านทางไอ้โทรศัพท์ไปหาญาติโยมแล้ว
ครับครับ
ให้ดูในยูทูบไปดูใน ไปดูช่องของเอ็มมินเด้อ
ครับครับปู่
เออผมก็บอกกันอยู่
ครับก็คือว่าจะให้ปู่รับสายทั้งหมดก็รับไม่ไหวนะครับผม
โอ้ยเลขสามสี่แปดนี่ไม่โทรมาตั้งผู้หญิงอยู่อ่านี่เนี่ยนะอยู่ไอ้โคราช
<chuckles> อืมครับ
พ่อก็เลยบอกว่าเออทำให้มันดีหิ้งพระนี่พ่อนั่งทายอยู่นี่ก็ก็รู้หิ้งพระไม่สมควรที่จะเอาไปไว้กลางที่เป็นนางกวักนางอะไรนั่นแหละ
ครับปู่
มันไม่ใช่ถือจีสองร้อยยี่สิบเจ็ดกลางที่เป็นนางกวักนางอะไรนั่นแหละ
ครับปู่
มันไม่ใช่ถือจีสองร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
เอาลงมาไปเอาไปนั่งแกมท่านเนี่ยได้ยังไงกันไอ้ไอ้นางกวักอ่ะ
อืมครับปู่
กุมารทองกระเหยาขึ้นไปเอาลงมาอยู่ชั้นล่าง
ครับ
มันเลยบอกเขาว่าโอ้ยปู่แม่นจังเลยทายทักตั้งแต่นู่นมาที่นี่โอ้ยโทรมาบอกบ้านเรียนเป็นยังไงหนูจะมีโชคไหมโอ้โทรมา
<chuckles> ครับปู่
จนคนได้ล็อกเบอร์เลยนี่ <laughs> ล็อกเบอร์เลย
<chuckles> ครับครับปู่
โอ้ยไม่ไหว
ครับ
โอ้ยถามทุกซอกทุกมุมถามปลูกบ้านเป็นยังไง
ครับ
ห้องน้ำหนูวางถูกไหม เออโอ้ยสารพัด
<chuckles> ครับ ก็ก็ก็อย่าโทรไปรบกวนปู่มากดีกว่าเนาะปู่เนาะ บางทีปู่ก็ต้องการ
เออโอ้ยตายตาย
ปู่ต้องการพักผ่อนบำเพ็ญเพียรศีลอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
นั่นแหละอยากให้สติดีๆนั่ง ตอนกลางวันบ่าย ตอนเที่ยงนี่พ่อจะเริ่มเข้ากุฏนั่งสมาธิ
ครับ
เอออยากให้จิตของปู่เนี่ยให้มันนิ่งแต่มันนิ่งแล้ว
อืมครับปู่ ครับ ครับ
ทุกอย่างมันก็จะดีคลายคลายตัวหมดเลย
อืมครับปู่
เออ
อืมครับ
มั่นใจอยู่ด้วยหนึ่งงวดนี้ล่าง
ครับครับปู่
มันมัน มัน มันที่เกาหัวอยู่ตลอดนะ
ครับ
มั่นใจ ว่านี้แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้มาตัวไหนเท่านั้นเอง
อืมครับพ่อ ครับครับ
อืม
อืม
ทางญาติโยมได้ฟังอยู่ในขนาดนี้ก็ให้โปรดพิจารณาเด้ออีกสามสี่วันหลวงปู่จึงจะนั่งเอา
ครับปู่
แต่ทีนี้ยังไม่ได้ก็บอกกันต่อๆกันไปด้วยญาติโยม
ครับ
เออทางภูเก็ตทางภาคใต้
ครับ
แล้วคนใต้คนใต้หลวงปู่ก็แสดงความดีใจด้วย
ครับ
เออตื่นทั้งล่างทั้งบนงวดนี้
ครับ ครับปู่
เออคนใต้คนที่อยู่ภูเก็ตน่ะคือ้
โอ ครับครับปู่
ปู่ก็แจ้งข่าวเมื่อตอนบ่ายนี่เองเพิ่งได้เงิน
ครับ
เออแสดงความดีใจด้วยญาติโยมเอ้ย
ครับ
นั่นแหละ
อืม
อย่าลืมไปใช้หนี้ใช้สินก็เออไม่ต้องห่วงปู่ปู่ไม่รับปัจจัย
ครับ ครับปู่
ขอให้ญาติโยมสบายใจอยู่เย็นเป็นสุขปู่ก็ปลื้มใจละ
ครับปู่สาธุครับปู่ครับ อืมแสดงว่างวดเมื่อกี้นี่คนได้ปลดหนี้ปลดสินกับปู่นี่เยอะมากเลยนะครับปู่
ประมาณสามสี่ครอบครัวนะที่มีหนี้สินเยอะๆธกสก็หมด
อืม อ๋อครับปู่
ออมสินก็หมด
ครับ
ตัดยอดเลย
ครับครับปู่
อนุโมทนาด้วยยกมือนี่ปู่ยกมือสาธุด้วยเนี่ย
ครับ ครับสาธุครับปู่ครับ
ถือว่า ถือว่าปลายถือว่าบั้นปลายชีวิตของปู่ได้ใช้หนี้ใช้สิน
ครับ
เออใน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 ตัวตนที่ปู่การกระทำมาเนี่ย
ครับ
ก็กองบุญกองนี้แหละจะช่วยเกื้อกูล
ครับ
ให้ปู่พ้นจากทุกข์
ครับปู่
เออนี่แหละอาศัยทางญาติโยมนี่แหละให้พ้นจากทุกข์ของปู่เนี่ย
ครับ ครับปู่ อืมก็ขอให้งวดนี้นี่ เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับแฟนช่องพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยได้ปลดหนี้ปลดสินเหมือนในงวดที่ผ่านมานะครับปู่
ใช่
อืมครับ
แต่ตั้งใครๆก็ตั้งหน้ารอคอย
ครับปู่
เออท่านนั่งเอาหรือยังหลวงปู่ได้หรือยังถามมาบ่อยครั้งไอ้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 คำคำถามนี้นะ
ครับปู่
เออหลวงปู่ก็เลยบอกกับแม่ชีว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ